อ๋อสวัสดีครับ ช่องพ่อสมชายคุณสีนะครับ มาดูบอนสีนะครับ บอนสีบ้านน้องบัวน้อยนะครับเด้อ งามครับ
เจ้าอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านคำออกครับ คำออกดอนแดงนี่นะ พอมันมาขายมือแรกมันเนี่ยอันนี้เป็นหกหลงบ้างไงหกหลงเงื่อน
แล้วข่อยบ่จักน้ำเพิ่นแล้ว
บอนสีนะครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง จะเอาหยังบ่เอาหยังอีกบ่
ก็สิเอาไอ้สกินไปทำ
นั่นล่ะที่ท้ายตั้งไว้ ตั้งไว้ก่อน
20 บาทไปทานลูกชาย
ครับ
อันบักหลานตัวนั้น10 บาท
อันนั้นหลานบ่นั่น
เออ
มันเป็นลูกชายหลานนะ
โอ้ยลูกชายหลานข่อยเกี่ยวเขา
อ๋อสอนในบ้านเมืองบ่ ก็เหลือแค่นี้ เขาก็บ่เหมาหมดเลยสามแผงหนึ่งเอาหมดเลย
เอามาโลด
เนี่ยเหลืออยู่ซ้ำนี้อยู่
30 40ก็พอ
เออ40เอาใหม่วะ เนี่ยสอนเท่าไหร่
จักแล้ว
โอเค30 40ขอบคุณครับที่ไหนกลับบ้าน <laughs> โอ้อยู่คำอ่อนเอง ครับ บ่ เอาดูครับนี่ครับบอนสีเลยครับบอนสีบางอะไรพี่น้องงามงาม โรงพยาบาลหนองบัวน้อยครับ
นี่สร้างสม
ชนะสายชนก็แพงแพงเลยนี่ แพงนะสายชนก็มีนะครับ สายชนครับ ลงเขาขายลัก
อุไรเพิ่น
เออมื้อนั้นแหละผมเอาท้องอะไรละมื้อนั้นบางที
เอามาแต่โรงเรียนเพิ่นพุ่นนี่น่ะ
อืม
โรงเรียนพูนราชบุรีพุ่นน่ะเพิ่นไปเรียนอยู่พุ่น
บ่ อืม
เพิ่นจบจากราชบุรี
ไปเรียนไปสอบไปพุ่นบ่สอบติดพุ่นบ่
บ่แม่นเพิ่นไปเรียนจบ เรียนมหาลัยราชภัฏราชบุรี
อ๋อ
เพิ่นก็จบแล้วเพิ่นก็มาสอนอยู่นี่
บ้านม่วงพิษนี่บ่
บ้านม่วง อันบ้านคำอ้อโอ้บ้านคำหลอดไปพุ่นน่ะ
อ๋อพุ่นโรงเรียนประถมบ่
เออ
อ๋อ ดูครับดูครับขอบคุณนะครับเด้อขออนุญาต <laughs> ดูครับพี่น้องช่องพ่อสมชายคนศรีนะครับ ยูทูบครับมาดู
เจ้าออกช่อง
เดี๋ยวผมเขียนให้ พ่อสมชายคนศรี ลงในยูทูบ
เขาในเฟซในกลุ่มของดอกไม้เพิ่น
เออ ของผมเข้าไปในช่อง YouTube ผมเนี่ยก็เห็น
เพิ่นมีกลุ่มของ
เออแมนอยู่ผมเห็นอยู่เพจซุมนี่
ม่วนอยู่ซ้ำข่อยมา เจ้าได้ก็ได้
คันอยากเบิ่งเจ้าก็เข้าไปในยูทูบปุ๊บเจ้าพิมพ์ไปพ่อสมชายคุณศรี
บ่เจ้าเขียนให้โลดลูกข่อยมันรู้จัก
เดี๋ยวเขียนให้เดี๋ยวผมก็ถ่ายก่อนผมอยากถ่ายก่อนเด้อ
เออถ่ายโลด
เด้อครับพี่น้องครับ
เจ้าบ่ถ่ายรูปข่อยใส่น้ำเ
ดูครับ เอาสินะอันนี้เจ้าบ้านครับเจ้าบ้าน
จ้าบ้านเจ้าของก็
เจ้าบ้านเจ้า ของสวนนะครับโอ้ลืมข้าวไว้เจ้าของสวนบ้านหนองบัวน้อยนะครับ เด้อ ซื้อจังไงล่ะบอกซื้อเพิ่นเด้อนี่
ซื้อแม่ถัน
แม่ทันบ้านหนองบัว
กับครูโจ
อ๋อครับ
แม่ครูโจ
ครับแม่โคโจนะครับบ้านหนองบัวน้อยนะครับ เบิ่งเด้อครับขออนุญาตก่อนเด้อเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเขียนให้ ดอกนี้ก็มีหลายครับโอ้ ผมมาคนมักดอกไม้เด้ผู้ใดปลูกดอกไม้สิมีเทพอยู่นำตัวผู้ใดปลูกดอกไม้ดอกไรเทพรักษาตัว ดอกไม้งามแม่งเทพมารักษาคนมักดอกไม้เด้
เขาเจ้ามาหยังเจ้าคือได้มาถ่ายเอาทองเลย
เอาผมไปไอ้นั่นไปรูดสินค้า รูดบัตรสวัสดิการ ของอะไรผมเอาจากคนบ่ขี่ไปคนผมเอาเรื่อยแล้ว <laughs> เจ้าอนุญาตแล้วผมก็จะถ่ายมาเอาลงเรื่อยแหละเจ้าอนุญาต เจ้าพอยู่ผมขออนุญาตถ่ายในเด้อครับนั่นโดนไปอย่าก็ลงนะ ครับ ครับ 3-4 นาทีครับนี่ครับเจ้าบ้านครับเพิ่นอนุญาตท่านใจดีครับ ให้เบิ่งกันบอนสีก็หลายหลายเลยครับ ชนะชนก็มี
ใช่ส้น มันแพง
ชายชนชายชนแพงกันแหละ หลักพันหมดแล้ว กันใหญ่ๆเป็นหมื่นหมดแล้ว
อุ้ย หมื่น
เพราะว่ามันแพงอีกครับตอนมานี่ นี่ครับแพงแพงนี่ครับชายชนชายชน
ข้อยก็เฝ้า ลูกลูกข้อยไปโรงเรียนข้อยก็เฝ้าเทิงพ่อใหญ่เทิงแม่
มันคือแพงบุญบุญเป็นหยังตัวนี้มันหายากบ่
หายากเพิ่นเอามาแต่โรงเรียนเพิ่นก็ยังว่าแม่นเบิด
อันนั้นก็แม่นตัวพุ่น
จ้าแต่โรงเรียนเพิ่นพู้นตลาดนี้
พุ่นโอ้นั่นก็แม่นนั่น ระวังดีๆรักษาดีๆเจ้า
อันเพิ่นเรียนจบบัดนี้เพิ่นก็มาคัดแยกทหารก็ติดทหาร บัดออกทหารแล้วเพิ่นก็ไปเรียนสอนหนังสือต่อ
ไปสอบครูต่อ
จ้า
โอ้มีแต่ของไม่แพงเลยตัวนี้อันนี้บ่หกลงกับอันนั้นตัวนี้
จักข้อยบ่จักชื่อมันแต่ว่ามีแต่ของแพงๆ
เขายังนอ มีแต่ของแพงนี่ก็แพงนี่
แพงเบิดเว้ย
นั่นคือกันแพงหมดทุกอย่างเลยนี่
นี่เพิ่นซื้อมาซ้ำนี่อันละ500เขาส่งใส่กระกล่องมาให้
อะไร แม่นอยู่แม่นอยู่ครับเพราะว่า
นี่เบี้ยซ้ำนี่ นี่เพิ่นพ่อขายแล้วโดยเฉพาะล่ะนี่เจ้าอยากซื้อก็ได้
ครับ บ่ผมบ่ซื้อบ่มีเงิน
นี่ เบี้ยละ500
ก็นั่นแหละ <laughs> ผมอยากมาเลี้ยงบ่กุ้มอะนะ
แต่ว่าไส้ส้นนี่บ่ได้เด้มี500 เบี้ยละ 2,000
บ่ได้แล้ว แพงกว่าหมู่สายชน
เบี้ยละ2,000
สายชนแพงกว่าหมู่ครับ ครับขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe พ่อสมชายคุณศรีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ